สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะพาทุกคนมาทาน แท้เด ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล อันนี้จะเป็นน้ำต้มยำน้ำซุปแบบข้นๆเลยนะคะร้อนๆเลยแล้วก็อันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว ค่ะอันนี้จะเป็นเส้นเล็กนะคะ แล้วก็เป็น ต้มยำทะเลนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาแกะเทใส่ชามแล้วก็ทานพร้อมกันเลยนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะวันนี้ไม่มีขนมไม่มีผลไม้ แต่มีนี่ค่ะ ถั่วต้ม <laughs> ถั่วต้มนะคะอันนี้มีประโยชน์มากนะคะเป็นโปรตีนนะคะเพิ่มโปรตีนจากถั่วจากพืชนะคะ ค่ะเพราะว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแบบทานเนื้อสัตว์ชอบทานแต่ผักผลไม้ก็จะอาจจะทำให้ขาดโปรตีนก็เลยทานเป็นพวกเนี้ยเสริมได้นะคะเสริมโปรตีนได้นะคะให้กับร่างกายแต่ว่าตอนนี้เราจะไปทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลกันก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาทานถั่วต้ม ค่ะ ค่ะนี่นะคะเราจะเทเส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปในชามกันก่อนเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือเส้นนะคะนี่นะคะ โอ้ย แบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานค่ะไปทานก๋วยเตี๋ยว ค่ะก็เดี๋ยวขอชิมน้ำ ต้มยำก่อนนะคะ นิ้ว นี่นะคะ ก็จะเป็นลูกชิ้นปลานะคะ สุดยอด อร่อยมากค่ะ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลนะคะน้ำข้น นี่ค่ะ อันนี้เป็นปลาหมึก อร่อยมาก กุ้งค่ะกุ้ง ตัวโตๆ <laughs> ยังไม่ทันได้กินเส้นเลยกินเครื่องเคียงมันหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล ต่อไปเราก็จะมาทานนี่ค่ะ ถั่วต้มนะคะ ไม่รู้ว่าข้างในมันจะเป็นสีอะไร ก็เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ ว่าข้างในเขาจะเป็นสีอะไร นี่ค่ะ ถั่วต้มนะคะ สีขาว อันนี้สวยค่ะ เม็ดนี้สวย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Don't forget to subscribe and like for support me. Thank you so much for watching. See you again next video. Thank you. Bye bye. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ.